อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ดาวซัลโวยังลุ้นสนุก อัปเดตสถิติที่สุดของพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ พรีเมียร์ลีกเป็นอันต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากสถานการณ์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นทำให้สถิติต่างๆที่ขับเคี่ยวกันสนุกในตอนนี้ โดยเฉพาะดาวซัลโวของลีกก็ต้องหยุดลงไปด้วย ดังนั้นระหว่างที่เรากำลังรอการกลับมาแข่ง หรือบางทีอาจจะจบลงแค่ตรงนี้ เราเลยมาอัปเดตสถิติที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกกันให้ทุกท่านฟังกันครับ ยิงประตูมากที่สุด ผู้นำดาวซัลโวอยู่ในตอนนี้คือเจมี่วาร์ดี้ที่ สิบเก้า ประตู ส่วนรองดาวซัลโวนั้นเป็นของปีแอร์เอเมริกโอบามายอง สิบเจ็ด ประตู ขณะที่อันดับ สาม มี สอง คนคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเซอร์คิโอ อาเกโรกุน สิบหก ประตู แอสซิสต์มากที่สุด ผู้นำแอสซิสต์ในลีกตอนนี้คือเควินเดบรอยทำไปได้ สิบหก แอสซิสต์ ส่วนอันดับ สอง เป็นแข้งหงแดงอย่างเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน สิบสอง แอสซิสต์ ด้านอันดับ สาม เป็นอีกหนึ่งนักเตะเรือใบสีฟ้าอย่างริยาดมาเรส แปด แอสซิสต์ จ่าย key pass มากที่สุด หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสมากที่สุด เควินเดบรอยนำมาเป็นอันดับหนึ่งที่ เก้าสิบ ครั้ง อันดับ สอง เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เจ็ดสิบห้า ครั้ง ขณะที่อันดับ สาม เป็นเพลย์เมคเกอร์จากเลสเตอร์ซิตี้อย่างเจมส์แมดดิสัน เจ็ดสิบห้า ครั้ง แท็กเกิลมากที่สุดอันดับ หนึ่ง เป็นของริคาโดเปเรล่าของเลสเตอร์ซิตี้แท็กเกิลทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ครั้ง ตามมาด้วยอารอนวานบิซาก้าจากแมนยูไนเต็ด เก้าสิบเก้า ครั้ง ส่วนอันดับ สาม ยังเป็นแข้งจากทัพจิ้งจอกนั่นก็คือวินเฟรดเอนดีดี เก้าสิบสอง ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากที่สุด อาดามาตาโอเล่ ปีกความเร็วสูงของวูฟแฮมตันนำมาเป็นอันดับ หนึ่ง ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง อันดับ สอง คือวิลฟรีดซาฮาจากคริสตัลพาเลซ หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้ง ด้านอันดับ สาม เป็นของ เอมเลียโน บูเอนเดียจากนอริชซิตี้ เก้าสิบสอง ครั้ง สถิติอื่นๆที่น่าสนใจ โอกาสยิงมากที่สุดลาอูลคิมิเนสจากวูฟแฮมตัน เก้าสิบเก้า ครั้ง ตัดบอลมากที่สุดดิเอโก้ ลิโก้ บอร์นมัธ หกสิบหก ครั้ง เคลียร์บอลมากที่สุด ยานเบนนาเรกจากบอร์นมัธ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครั้ง เอาชนะลูกกลางอากาศมากที่สุด เซบาสเตียนอัลแล่ เวสต์แฮม สองร้อยหก ครั้ง จ่ายบอลแม่นยำมากที่สุด เฟอร์กิลฟันไดจากลิเวอร์พูล สองพันสองร้อยสิบ ครั้ง จ่ายบอลเข้าพื้นที่อันตรายมากที่สุด เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ลิเวอร์พูล สามร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง สัมผัสบอลในเขตโทษคู่แข่งมากที่สุด โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ลิเวอร์พูล สองร้อยสี่สิบแปด ครั้ง เซฟประตูมากที่สุด มาร์ตินดูบราฟกาจากนิวคาสเซิล หนึ่งร้อยสิบหก ครั้ง เก็บคลีนชีตมากที่สุด นิกโป๊ปจากเบิร์นสลีย์ สิบเอ็ด ครั้ง เสียประตูมากที่สุด จอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตัน สี่สิบหก ประตู เรียกฟาวล์มากที่สุด แจ็คกิลลิตจากแอสตันวิลล่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ทำฟาวล์มากที่สุด เอเตียนกาปูจากวัตฟอร์ด สี่สิบเจ็ด ครั้ง ลงเล่นนาทีมากที่สุด คอโนโคอาดีจากวูฟแฮมตัน สองพันหกร้อยสิบ นาที ยิงชนเสามากที่สุด มาคารัตฟอร์ด หก ครั้ง ใบเหลืองมากที่สุด จอร์จินโยจากเชลซี สิบ ใบ ใบแดงมากที่สุด คริสเตียน คาเซเบเล่ วัตฟอร์ด สอง ใบ